เด็กหลาย ๆ คนมาพร้อมกับทักษะความรู้จริงในทุกเรื่องที่ทำพร้อมกับจิตใจที่งดงาม เวทีอัจฉริยะพันจิ๋วก็พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ให้กับเด็ก ๆ เหล่านี้เสมอ เพื่อความฝันที่ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตาม และนี่คือ Top ห้า ของขวัญสุดฟิน ที่แอดจิ๋วคัดสรรมาแล้วว่าดีต่อใจ ไปดูกันเลย
ความฝันของหนูคืออะไรลูก
ชุดซูเปอร์เทนครับ
ฮะ
ฮะ
ชุด
ชุดซูเปอร์เทน
แบบอย่างเงี้ยเหรอ
ที่พี่ๆเขาใส่เนี่ยเหรอลูก
ครับ
อ้าว
ทำไมอะคะ
เอาไว้ฝึกซ้อมครับ
คือเราดูทีวีดูรายการซูเปอร์เทนแล้วเห็นพี่ๆเขาใส่กัน
ครับ
ก็เลยชอบ
ครับ
จะเอาไปใส่สำหรับในเวลาซ้อมใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้ขออะไรมากมายเลยนะครับอยาก
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ลูกตะกร้อลูกนี้อยู่สูงจากพื้นสองเมตรครับ
สบายยังไงไม่รู้
ทีมงานขอสูงขึ้นครับ ว้าว นี่คือความสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ
โอ้ยกระโดดสิกระโดดกระลองกระโดดสิกระโดดยังไม่ค่อยถึงเลย
ความสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เชิญครับ ทุกคนครับ
โอ้ยสุดยอด
ความฝันอยากได้อะไรไป
อยากได้ชุดนักเรียนค่ะ ของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
ขอให้ตัวหนูกับน้อง
ครับ
แล้วตอนนี้หนูมีชุดนักเรียนอยู่กี่ชุดลูก
อันนี้แล้วแต่เขาจะให้มาค่ะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะมากค่ะประมาณสี่ห้าตัวค่ะแต่มันเก่าค่ะ
อ๋อคือได้ได้เขาให้มาอีกที
ค่ะบางตัวก็ครับบางตัวก็เก่าค่ะ
เขารู้ว่าแม่ลำบากคือตอนแรกก็ถามกันอยู่ว่าสิ่งนี้เป็นความสามารถหรือเปล่ารายการก็ตอบไปว่านี่คือความสามารถคือการช่วยเหลือพ่อแม่ ทำอะไรก็แล้วแต่ครับคือทักษะที่เป็นความสามารถและรายการอยากยกย่องครับและเด็กคนนี้ครับเป็นเด็กที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งในการชำแหละโครงไก่ ภารกิจสุดท้ายครับ สู้ๆลูกสู้ๆ ชำแหละโครงไก่ หนึ่งโครงใช้เวลาเท่ากับ
หกสิบวินาที
หกสิบวินาทีครับและภารกิจนี้เรามีโครงไก่สองโครงให้ทั้งคู่ช่วยกัน ชำแหละสองโครงไก่นี้ภายในเวลา สี่สิบห้าวินาทีครับ
โอ้
เริ่มครับ
อ่ะ
จับเวลาแล้วครับ
เยี่ยมลูก
เหลือสามสิบวินาทีครับ
เยี่ยม
ไปเรื่อยๆ
เยี่ยม
เยี่ยม
อุ้ยไวมากครับ
โอ้ยเร็วมากลูกเอ้ย
เร็วมากแสนเร็วมาก
แสนลูก โอ้ยแสนเร็วมาก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยลูก ใกล้แล้วเดี๋ยวจะนับให้
สิบวิลูก
สิบ เก้าแปด เจ็ด
เร็วรีบรีบเอาใส่เลยลูกใส่จานเลย
หก ห้า
ใส่จานใส่จาน
สี่ สามสอง
โอ้โห
ว้า
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยสบายสบายอู้กรี๊ด
โอ้โห
และนี่คือความฝันที่พี่ๆ King Power เตรียมให้กับลูกทั้งสองคนครับหันมามองได้แล้วครับ
ดูแสนดูแสนดูแสน
อุ้ย
ทาง King Power บอกว่าดูแลให้เต็มที่ครับ เราก็ติดต่อไปที่ชุดนักเรียนคาสัน
เฮ้ย
มีชุดนักเรียนคาสันถุงเท้านักเรียนคาสันนะครับแล้วก็มีรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยเนี่ยเฉพาะชุดแล้วก็ถุงเท้าตรงนี้เขาเตรียมให้ครอบครัวเนี่ยครับสามคนคนละสิบห้าชุด เตรียมเผื่อให้นะครับเตรียมเผื่อให้ในแต่ละ
โอ้โหแน่
อยากได้งบอาหารพิเศษครับ มื้ออาหารพิเศษครับ
อ่า
อืมแล้ว
คือคือไปเสริมมื้ออาหารประจำที่โรงเรียนมีอยู่อย่างนั้นเหรอลูกเหรอ
ครับ
แล้วธรรมดากินกันยังไงอะครับโทษที
ก็ดีครับ
อ๋อแต่อันนี้เป็นมื้อเหมือนมื้อพิเศษเช่นอะไร
ดี
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
โอ้
ทางคณะกรรมการครับข้างหลังบอร์ดเนี่ยครับมีโจทย์สมการยากมากเช็คอย่าเพิ่งหันมามองนะลูกผมให้กรรมการดูก่อน
ครับ
เนี่ยครับ โอ้โหมันเป็นโจทย์ที่ต้องแก้สมการนะครับผมใช้น้องแก้โจทย์สิบข้อนี้ แข่งกับกรรมการสูบลูกโป่งครับโดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
มีเวลาข้อละห้าวินาทีผมผมแอบดูแล้ว
จ้ะ
ไม่สามารถจริงผมไม่สามารถจริงมันต้องใช้เวลามากกว่านั้นครับเช่งพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ไม่ไหวยกมือ
หันมาเลยลูก เตรียมตัว จับเวลาครับ
จัดไป
พี่หอยพี่หอย
โอ้พี่โก้หมดเร็ว
ดีพี่ดีพี่ดีไปอีก สู้พี่ ช้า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 อย่าอย่าอย่าเร็วเร็วมันจะทำให้ตัวเองเหนื่อยพี่ช้าช้าอ่านั่นแหละอย่างนั้นนะเข้าเข้าดีกว่าถูกต้อง
โอ้โห ทำไมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
น้องขึ้นข้อหกแล้วนะครับ
พี่หอยมา ฮะ ไปปั๊มเลยพี่ปั๊มเลยปั๊ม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 เฮ้ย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 ปั๊มไปดีพี่หอยดีพี่หอยดี
น้องขึ้นข้อเจ็ดนะครับ
ปั๊มไปปั๊มไปดีพี่หอยดีพี่หอยดี ปั๊มไปปั๊มไป
น้องกำลังขึ้นข้อเก้าครับ
ปั๊มไปดีพี่หอยดีไปไป พี่หอย
เสร็จแล้วครับ
ข้อแรกนะครับคำตอบว่าสองร้อยสี่สิบแปด เฉลยนะครับ ถูกต้องครับ ข้อที่สอง สามสิบ ถูกต้องครับข้อที่ห้า x เท่ากับศูนย์ถูกต้องครับ ข้อสุดท้าย x เท่ากับลบสามนะครับใช่ไหมเอ่ย คำตอบครับ ลบสามถูกต้องครับ
เยี่ยมมากดีมาก
แย่งลูก
หลังจากที่น้องเช่งคว้าความฝันได้สำเร็จ พี่ๆทีมงานก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย เพื่อมอบเบอร์เกอร์ให้กับน้องๆโรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิต ซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้อิ่มอร่อยกับเมนูจากเบอร์เกอร์คิงและอาจจะเป็นครั้งแรกของเด็กหลายๆคน ที่จะได้ลิ้มรสชาติของเบอร์เกอร์แบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆมีความสุข รายการ super10 หวังว่า มื้อพิเศษนี้จะช่วยเติมเต็มความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับน้องเช่งและเพื่อนๆนะครับ
ขอบคุณพี่ๆคิงพาวเวอร์แล้วก็พี่ๆเบอร์เกอร์คิงครับ ที่มาเลี้ยงเบอร์เกอร์อร่อยมากครับขอบคุณครับ
อยากได้กระเดื่องคู่ครับ
ทุกวันนี้ที่บ้านมีไหม
มีครับแต่คุณภาพไม่ค่อยดีมันเริ่มพังๆนะ
โอเคโอเค
มันต้อง
เฮ้ย
การที่มีพื้นฐานแบบนี้นะครับสามารถที่จะต่อยอดไปมากกว่านี้ได้อีก แล้วก็ครูอยากจะบอกว่าขอเรียกตัวเองว่าครูนะ หลังจากนี้ไปเนี่ยครูขอจะเป็นโค้ชให้หนู
โอ้
โดยที่ ตลอดชีพเลยครับไม่ใช่ตลอดชีพหมูนะตลอดชีพครูครับ
ยังไงครับยังไงครับครูเป็นเป็นโค้ชยังไงครับครู
ก็คือจะสอนเขานี่แหละครับ ฟรีครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โหมันยิ่งกว่าความฝันน่ะรู้สึกยังไงลูกรู้สึกยังไงเอามาจับมือก่อนจับมือก่อน โอ้
อยากได้ ที่นอนให้ย่ากับปู่ได้นอนกันครับ
หมายถึง
ที่นอนฟูก
ครับ
ทำไมลูก
เพราะผมเคยไปแข่งเปตอง ผมเคยนอนที่นอนแบบนุ่มๆผมก็ให้ ย่าอยากนอนบ้างครับ
ลำดับต่อจากนี้ไปคือภารกิจจริงๆของรายการ Super Ten ครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เอ่อคุณซุปครับ
ครับ
เอาไข่จิ้งจกไปเลยไหมฮะ จะได้จบ
และเพื่อให้ผมไม่รู้สึกผิดบาปไปมากกว่านี้ ก้าวหนูวางเองลูก ฮะผมไม่ได้ทำน้องทำเอง
มองไม่เห็น
เอ่อ มันไม่เห็นเลยนะลูก
ครับ
หนูเอาลูกเหล็กออกไหมลูก
ไม่เอา
เฮ้ย
ใจสู้จริง
ขอโจทย์ครับ
มีอะไรเล็กไปกว่านี้เหรอฮะ ไข่อะไร มดแดง
ไข่ปลาเหรอ
สิ่งนี้ครับ
โอ้โห อะไรครับน่ะ
ไข่ปลาแซลมอน แต่รายการของเราไม่ได้ว่าใจร้ายเกินไปครับเราเลือก เม็ดที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ใช่ใจร้ายครับอยากจะถามว่าใจคุณทำด้วยอะไรครับ
ให้โอกาสสามครั้งครับ
ได้ได้ได้ <laughs> ดังให้เป้งเลยเอ้า
โอ้ยตายแล้วตาย
ฟูกหมอนที่นอนและชุดเครื่องนอนทิวลิปสี่ชุดครับ
คืนนี้นอนเลยมันนุ่มดี <laughs> ดีใจมากๆได้หลังคาได้บันไดได้ห้องน้ำได้ที่นอน นอนนุ่มๆภูมิใจมากเลยที่เราได้ มาอย่างเงี้ย ดูแลเราได้ใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็จบไปแล้วนะคะ กับ Top ห้า นาทีประทับใจกับของขวัญและความฝันสุดพิเศษ ของบรรดาอัจฉริยะพันจิ๋วที่แอดจิ๋วคัดสรรมาแล้วว่าดี ว่าฟิน และอินต่อใจ ขอส่งต่อแรงบันดาลใจและความสุขของเด็กๆผ่านคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะมีเสียงหัวเราะและยิ้มได้ไปกับพวกเรานะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แอดจิ๋วจะรวมมาให้ฟินกันอีกแน่นอน
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
อ่า
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ